ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวที่บินไปไกลสุดขอบฟ้าเพื่ออนาคตนะคะ โดยที่ทิ้งหัวใจไว้กับชายหนุ่มค่ะ ซึ่งชายหนุ่มนั้นนะคะ ก็ใครๆคิดว่าเขาเป็นพวกชายรักชาย ด้วยบุคลิกท่าทางของเขานะคะ แล้วอะไรทำให้ทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะคะ เราไปติดตามความสนุกของเรื่องนี้กันเลยค่ะ ทันทีที่ผละออกจากอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ กรการก็ถูกหญิงวัย40เศษสำรวจไปทั่วตัว หญิงสาวก้มลงมองตัวเองและหัวเราะ แม่ไม่ต้องบ่นนะคะ ว่าก็แต่งตัวแบบนี้ ก็ที่อังกฤษใครๆก็แต่งกันทั้งนั้นค่ะ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เรากลับบ้านครบอาการ32แม่ก็ดีใจแล้ว ผู้เป็นแม่ทำเสียงดุ ทำไมแม่คิดว่าก็จะกลับมาไม่ครบล่ะคะ แม่ได้ข่าวว่าเราน่ะ ไปเที่ยวปีนเขากับเพื่อนๆไม่ใช่หรอ อ๋อ เพราะอย่างนี้นี่เอง ที่ทำให้แม่ต้องส่งตั๋วเครื่องบินไปให้ก้อ และมีคำสั่งฟ้าผ่าให้กลับกรุงเทพทันทีทันใด กรการทำเสียงขึ้นจมูก เพราะคำถามนี้เธอเก็บมันไว้ในใจตั้งแต่ก่อนเดินทางกลับแล้ว แม่ส่งตั๋วเครื่องบินไปให้ และโทรศัพท์ไปบอกให้เธอกลับบ้านด่วนโดยไม่บอกเหตุผลสักคำ หญิงสาวคิดไปต่างๆนานา แต่ก็หาคำตอบไม่ได้ จนนาทีนี้ ผู้เป็นแม่กลับบ่นว่า ไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกนะ แต่เป็นเพราะแม่ผิดหวังที่เราน่ะทำอะไรไม่ได้อย่างใจแม่เลย แม่ส่งไปให้เรียนด้านบริหาร ลูกก็ไปเรียนด้านสื่อสารมวลชน ทำอะไรสวนทางกับความต้องการของแม่ตลอดเวลา นี่แม่เรียกก็กลับมาเพื่อมาฟังเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆอย่างนี้เหรอคะ หญิงสาวเริ่มมีอารมณ์ คุณกฎชกรมองหน้าลูกสาวด้วยสีหน้าไม่ดีนัก ก่อนจะบอกว่า ให้แม่กลับมาตอนเย็นเราค่อยคุยกันดีกว่า เรื่องมันยาว อะไรจะเป็นปริศนาปานนั้นคะแม่ กรการทำเสียงสนุก แต่ผู้เป็นแม่ไม่สนุกด้วย นอกจากหันไปสั่งคนรถให้เอารถออก กรการนั่งมองไปรอบๆห้องนอนของตัวเอง ที่ห่างหายไปนานเกือบ3 ปี หลังจบมัธยมปลาย เธอเข้ามหาวิทยาลัยในคณะที่แม่ต้องการไม่ได้ เธอไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน ในสาขาสื่อสารมวลชน แม่ไม่ชอบใจนักด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่ใช่เพราะพ่อทำอาชีพนี้หรอ ลูกถึงได้เจอหน้าพ่อบ้างไม่เจอบ้าง จนกระทั่งไม่เจอเลยน่ะ มันไม่เหมือนกันหรอกค่ะแม่ ก็อยากเรียน แต่ไม่ได้หมายความว่าก็จะต้องเดินบนเส้นทางเดียวกับพ่อนี่นา กรการเถียง แต่แล้วก็ไม่สามารถจะเอาชนะแม่ได้ แม่ยื่นคำขาดว่าให้เธอไปเรียนบริหารที่อังกฤษ ฐานะของแม่ค่อนข้างมั่นคง กรการพบพ่อไม่บ่อยนัก ทั้งๆที่พ่อก็อยู่ในกรุงเทพ เธอรู้ความเคลื่อนไหวของพ่อทางโทรศัพท์ หรือไม่ก็ทางข้อเขียนของพ่อในหนังสือพิมพ์ ที่พ่อทำงานอยู่ แต่ไม่ว่าครอบครัวของเธอจะเป็นอย่างไร หญิงสาวก็ไม่เคยคิดว่านี่คือปัญหาสำหรับเธอ อาจเป็นเพราะเธอไม่เก็บมาใส่ใจ เธอมีโลกของตัวเอง นั่นคือเพื่อนและหนังสือ รวมถึงการท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆในวันหยุด แม่มีรถให้ เธอก็พาเพื่อนสนิทตระเวนไปจนทั่วเมืองกรุง บางทีก็ไปต่างจังหวัดใกล้ๆ นอนผึ่งพุงที่ทะเลกันสักคืนดีกว่านะ นั่นคือข้อเสนอที่เพื่อนๆไม่เคยปฏิเสธ เกือบ3 ปีที่เธอกับเพื่อนๆไม่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้น ป่านนี้เพื่อนๆคงจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอยู่ บางคนอาจจะยังเรียนไม่จบ กรการเปิดสมุดโทรศัพท์เล่มเก่า หาเบอร์ของเพื่อนๆ แต่ละคนล้วนไม่ได้อยู่ที่บ้าน โอ้โห เพื่อนเราจบปุ๊บหางานทำได้ปั๊บเลย ใครว่าเมืองไทยคนตกงานเยอะนะ กรการบ่นอยู่คนเดียว เมื่อผิดหวังในการติดต่อเพื่อนๆ เธอจึงเอนกายลงนอนแล้วก็หลับไปในที่สุด ที่โต๊ะอาหารค่ำซึ่งเริ่มต้นค่อนข้างดึก เพราะคุณกฤชกรกลับมาถึงบ้านเกิน2 ทุ่มแล้ว วันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยใช่ไหมก็ จะไปไหนได้ล่ะคะ หาเพื่อนๆก็ไม่เจอ แถมรถของก็แม่ก็จัดการขายไปแล้ว เฮ้อ เรื่องมันเศร้านะแม่นะ นี่อย่าทำเป็นพูดเล่นอยู่เลย เรามาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่านะ เพราะอีก 2-3 วันข้างหน้าแม่จะไม่อยู่ ไปไหนอีกล่ะคะ แม่เรียกก็กลับมา แต่แม่ก็ไม่อยู่บ้าน แม่มีธุระอะไรจะคุย โทรไปหาก้อที่อังกฤษก็ได้ จะเสียเงินน้อยกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินให้ก้อนะคะ เรานี่พูดจาไม่เกรงใจผู้ใหญ่เอาซะเลยนะ Sorry ก็ขอโทษค่ะ แม่มีอะไรพูดมาเลยค่ะ ก็รอฟังอยู่ หญิงสาวตักกับข้าวใส่จาน ให้ผู้เป็นแม่อย่างเอาอกเอาใจ แม่รู้ว่าก็อยู่ที่โน่นน่ะ ไม่ได้เรียนบริหารก็ไปเรียนสื่อสารมวลชน แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียนสักเท่าไหร่ ออกเที่ยวเตร่ปีนเขาเหมือนพวกไม่มีอะไรจะทำ มีอะไรจะเถียงไหม หญิงสาวถึงกับมือไม้อ่อน แม้ว่าจะเตรียมใจไว้แล้ว ว่าต้องได้ยินคำถามนี้ เรียนอะไรก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอคะแม่ ไม่เหมือนหรอก เรียนสื่อสารมันเอามาบริหารงานบริษัทให้แม่ไม่ได้ ลูกรู้ไหมว่าแม่สร้างอะไรต่ออะไรขึ้นมาเพื่อใคร แม่อย่าหวังอะไรกับก้อมากนักเลยค่ะ ก็อยากทำทุกอย่างให้ดีด้วยความสามารถที่ก้อพอจะทำได้ และที่ตัวเองถนัด แม่น่าจะเข้าใจก้อบ้างนะคะ เราเคยถกปัญหานี้กันมาตั้งแต่ตอนที่ก้อเรียนจบมัธยมปลายใหม่ๆ พ่อเองก็ไม่เคยบังคับก้อเลย คำพูดของเธอทำให้แม่สะอึก ก็อย่าเอาพ่อมาอ้างดีกว่า ก็อยู่กับแม่มาตลอด พ่อเขาจะไปรู้อะไร เขาจะให้ก้อเป็นอย่างที่ก้อต้องการ นั่นหมายถึงเป็นอย่างเขา อาชีพนั้นมันหาความมั่นคงอะไรได้ คุณกฤษกรทำเสียงเข้ม กรการรู้ว่าขืนเถียงกันมากกว่านี้ สิ่งที่แม่ทำได้ดีที่สุด ก็คือร้องไห้และคร่ำครวญว่าเธอไม่รักแม่ ก็ทำไมเธอจะไม่รักล่ะ มีลูกที่ไหนไม่รักแม่ แต่แม่มักจะเอาแต่ใจตัวเองในการกำหนดอนาคตของเธอ เอาเถอะค่ะแม่ เราหยุดพูดเรื่องนี้ก่อนดีไหมคะ ให้แม่กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเราค่อยคุยกัน แม่จะไปปารีสไม่ได้ไปต่างจังหวัด อ้าว ไปทำอะไรคะ ไปสั่งเครื่องสำอางมาขายนะสิ อ้าว แล้วกัน รู้อย่างนี้ก็รออยู่ที่อังกฤษดีกว่า พอรู้ว่าแม่ไปปารีส ก็จะบินไปหา อย่าเฉยไฉเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะก็ แม่อยากรู้ว่าก็จะดำเนินกิจการต่อจากแม่ หรือจะยึดอาชีพที่ลูกเรียน เรื่องธุรกิจน่ะ มันต้องค่อยๆเรียนรู้จากสิ่งที่แม่ทำไว้ ส่วนเรื่องทำงานที่ตัวเองถนัดนะแม่ ก็อยากจะทำ แต่ตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบนี่คะ แค่ไปฝึกงานในนิดในหน่อยเองค่ะ คุณกฤษกรยิ้มออก เมื่อเห็นว่าได้ต้อนลูกสาวเข้ามุมที่เธอต้องการแล้ว ถ้าลูกอยากเรียนด้านนี้ หรืออยากทำงานด้านนี้ ลูกไม่จำเป็นต้องไปเรียนถึงอังกฤษหรอก เรียนจากของจริงในบ้านเราก็ได้ สมัยนี้เขาต้องเอาคนจบปริญญานี่ค่ะแม่ คุณกฤษกรยิ้มกริ่ม ตักกับข้าวใส่ปากเคี้ยวอย่างสบายใจ ลูกสาวมองหน้าแม่ด้วยความฉงน ไม่รู้ว่าแม่กำลังคิดอะไรอยู่ แม่จะให้ก้อไปฝึกงานด้านสื่อสารมวลชน อย่างที่ก้อเรียนมากับลุงสุทน เขาเป็นบรรณาธิการบริหารอยู่แล้ว หลานทั้งคนจะไม่ยอมรับเข้าทำงานเชียวหรือ กรการนึกถึงบุคคลที่แม่เอ่ยถึง แค่นึกไม่ออก อาจเป็นเพราะเธอไม่เคยสนใจญาติของแม่มาก่อนนั่นเอง ใครกันคะแม่ ญาติห่างๆของเรา ลูกไม่เคยเห็นหรอกมั้ง หรือเคยเห็นก็คงจำไม่ได้ ลุงสุทนมีบุญคุณต่อแม่มาก เมื่อตอนที่แม่เลิกกับพ่อใหม่ๆ แม่ทำธุรกิจย่อยหลายอย่าง ก็ได้ลุงสุทนนี้แหละเป็นคนคอยช่วยเหลือด้านการเงิน แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆ จนเดี๋ยวนี้ฐานะแม่ดีมาก แล้วลุงก็ยังคงเป็นพี่ชายที่ดีของแม่อยู่ อ้าว งั้นก็ไม่ใช่ญาติสิคะ นับเป็นญาติก็ได้นี่ ตกลงว่าก็จะลองไปฝึกงานที่สำนักพิมพ์ของลุงเขาไหมล่ะ กรการนั่งนิ่งวางช้อน หลังจากตักอาหารคำสุดท้ายเข้าปากแล้ว ความจริงก็น่าสนุกดีเหมือนกัน เธออยากรู้ว่าวงการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนของเมืองไทย ต่างจากที่เธอเคยสัมผัสที่ต่างประเทศอย่างไร แม้เธอไม่ได้สัมผัสมาอย่างลึกซึ้ง แต่การมีโอกาสดีๆอย่างนี้ ถ้าเธอไม่รีบฉวยเอาไว้ก็ไม่ใช่กรการซะแล้ว แล้วเรื่องเรียนของก้อล่ะคะแม่ ช่วงนี้ปิดเทอม3 เดือน แม่จะจ้างก้อทำงานที่เมืองไทยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องไปตกลงกับลุงสุทนเองนะ ว่าเขาจะจ้างหรือจะยอมให้เราฝึกงานเฉยๆ ถ้าเขาไม่จ้างก็จะเอาเงินที่ไหนล่ะคะแม่ รถก็ไม่มี ให้ก็นั่งรถเมล์ไปมีหวังหลงไปถึงไหนๆ แม่จะให้คนขับรถไปรับไปส่ง ว่าแต่เราเตรียมตัวให้พร้อม ที่จะไปหาลุงเถอะ พร้อมแล้วค่ะ ไปพรุ่งนี้ยังได้เลย พรุ่งนี้แม่ไม่อยู่แล้วนะ ก็ไปเองได้หรือเปล่า ชัวร์ไปได้อยู่แล้วล่ะค่ะ กรการทำท่าคึกคะนอง ผู้เป็นแม่มองคอนด้วยความรู้สึกหมั่นไส้แกมเอ็นดู ขอร้องเถอะ เวลาไปพบลุงสุทน อย่าพูดไทยคำฝรั่งคำอย่างนี้ ลุงเขาไม่ชอบ ได้ค่ะ กรการดัดเสียงเสียจนผู้เป็นแม่อดขันไม่ได้ ศัพท์คำนี้เธอได้ยินตอนที่อยู่อังกฤษจากคลิปที่เพื่อนๆดู อ้อ อีกอย่างหนึ่งไปอยู่ในสังคมแบบนั้น แม่บอกไว้ก่อนนะ ว่ามันมีผู้คนหลายรูปแบบ ก็ต้องทันคนนะ แม่คะ กรการลากเสียง ก็ไปอยู่เมืองนอกมากี่ปีแล้วคะแม่ยังจะอะไรอีก แม่ห่วงก็ตรงที่ก็ไปอยู่เมืองนอกมานี่แหละ กลัวคนไทยโดยเฉพาะชายไทยจะไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ลูกปฏิบัติ อย่างคุณสมบัติของสาวไทย เอาเถอะค่ะแม่ให้ก็ไปคุยกับลุงก่อนเถอะ ถ้าก็ไปคุยแล้วลุงไม่รับก็เข้าฝึกงานคงไม่ต้องระวังในสิ่งที่แม่เตือนใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าลูกสาวแม่เปรี้ยวหรือแกล้งทำเป็นกวนประสาทก็ไม่รู้นะ คุณกชกรบ่นก่อนจะลุกจากโต๊ะกินข้าวเดินไปที่ห้องนั่งเล่น ตึก5 ชั้นที่ตั้งตระหง่านอยู่ในเนื้อที่กว้างขวางเป็นจุดหมายที่กรการพยายามไปจนถึง คุณกชกรบอกคนขับรถที่บ้านว่าให้พากรการไปพบคุณสุทนแต่หญิงสาวปฏิเสธเธออยากไปด้วยตนเองเพราะถือว่าไม่ใช่คุณหนูที่จะไปไหนต้องมีคนคอยส่ง ก่อนจะก้าวเข้าไปในลิฟต์ชายหนุ่มรูปร่างโปร่งบางผมยาวระต้นคอก็วิ่งพรวดพลาดเข้าไป โดยไม่สนใจว่ากรการกำลังจะเข้าไปเช่นกัน พอเขาหันหน้ามาหญิงสาวจึงได้เห็นว่าเขาเป็นหนุ่มหน้าตาดีมาก แต่ดวงตาของเขานั้นแดงก่ำราวกับคนอดหลับอดนอนมาทั้งคืน เธอมองเขาด้วยแววตาเข้มดุ เขาไม่เอ่ยขอโทษสักคำนอกจากถามห้วนๆว่า จะขึ้นหรือเปล่า ขึ้นสิแต่คุณพรวดพลาดเข้ามาอย่างนี้จะให้ฉันเข้าไปได้ยังไง ลิฟต์ออกจากกว้างจุคนได้เป็น10จะขึ้นก็เชิญผมรีบไป ช่วงเวลาที่รอให้ลิฟต์ถึงจุดหมายคือชั้น4ของอาคาร ช่างเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน กรการรู้สึกอึดอัดสำหรับการเดินร่วมทางกับคนแปลกหน้า เธอคิดว่าเขาเป็นหนุ่มไทยที่ไร้มารยาทมาก เขาพรวดพลาดเข้ามาชนเธอ จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม แต่เขาไม่เอ่ยคำขอโทษแม้แต่น้อย แถมยังยืนทำหน้าเฉยเมยตาละห้อยเหมือนจะหลับคาลิฟต์อีกต่างหาก เขาก้าวออกไปโดยไม่สนใจใยดีว่าหญิงสาวจะไปไหน กว่ากรการจะติดต่อกับรปภ.เพื่อเข้าไปในสำนักพิมพ์ได้ก็เสียเวลาอยู่นาน และเมื่อได้พบพูดคุยกับลุงสุทนแล้ว หญิงสาวบอกตัวเองว่างานที่นี่น่าสนใจ ลุงว่าเราน่าจะฝึกงานเลขากองไปก่อนนะ ไม่ยากหรอก ดูแลเรื่องต้นฉบับ ตรวจสอบดูว่างานชิ้นไหนพร้อมจะพิมพ์หรือเปล่า เดี๋ยวลุงจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับพี่ๆ วันนี้ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาทำงาน เขาจะเข้ากันมาก็บ่ายๆนั่นแหละ นี่หนูเดินไปในห้องฝ่ายศิลป์นะ ไปเชิญคุณอัธยามาพบลุงหน่อยนะ นาทีแรกกรการก็รู้สึกว่าเธอโดนลองดีเสียแล้ว พอเดินเข้าไปในห้องฝ่ายศิลป์ตามที่ลุงสุทนบอก กรการก็พบว่าหนุ่มสูงโย่งหน้าตาหล่อเหลาคนนั้น นั่งอยู่ในนั้นด้วย หญิงสาวขยับตัวจะเดินกลับแต่เขาก็เรียกไว้ มีธุระอะไรกับใครหรือเปล่า กรการนิ่งอยู่นาน ไม่พอใจเลยที่เขาช่างพูดจาไม่ไพเราะเอาเสียเลย ทั้งห้วนและกระด้าง เธอมองหน้าเขานิ่งชั่งใจอยู่นานว่าจะฝากเรื่องราวไว้กับเขาหรือไม่